และวันนี้เราจะพากันมาที่ชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งเมื่อทุกท่านเดินทางเข้ามาถึงแล้ว ที่ชุมชนแห่งนี้อาจจะดูเป็นชุมชนธรรมดา แต่มีความไม่ธรรมดาแฝงอยู่ค่ะ เพราะว่าชุมชนแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นชุมชนไอโอดีน 100% กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเข้ามาในชุมชนแล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะพบว่าที่หน้าบ้านของทุกๆคนนั้น จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งแปะอยู่ค่ะ แล้วพอเข้าไปดูใกล้ๆก็จะพบว่ากระดาษแผ่นนี้ก็คือพันธสัญญาของชาวชุมชนบ้านหนองเม็กแห่งนี้ ที่ได้เซ็นชื่อกันไว้ว่า จะไม่ลืมที่จะเสริมสร้างไอโอดีนให้กับตนเองและครอบครัวนั่นเองค่ะ
เกลือไอโอดีนนี่ครับมันมีถ้าเราขาด พวกเกลือไอโอดีนเราจะเป็นโรคที่สำหรับผู้ใหญ่นะครับมันจะเป็นการเหนื่อยชา สมองเหนื่อยชาและมีการ ผิวหนังแห้งนะครับแล้วก็ทนความหนาวเย็นไม่ค่อยได้นะครับและเป็นโรคเกิดโรคอะไรพวกนี้ครับ สำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็กถ้า มันจะเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าขาดสารไอโอดีนนะครับเรียนหนังสือเก่งความรู้ก็ไม่ทันเขานะครับ เพราะว่า IQ ต่ำนะครับถ้าก็เลยทางสาธารณสุขของอำเภอก็เลยรณรงค์ให้หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านแรก ในของจังหวัดหรือในประเทศเนี่ยเป็นต้นแบบให้บริโภคสารไอโอดีนทุกครบทุกหลังคาเรือน
หลังจากนั้นเราก็มาถึงที่ศูนย์กลางของหมู่บ้าน ที่นี่ก็ได้ถูกดัดแปลงจากอาคารอเนกประสงค์ธรรมดา ให้กลายมาเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับไอโอดีนของชุมชน ซึ่งนอกจากจะมีบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับไอโอดีนแล้วนะคะ เขาก็ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อรณรงค์ให้ชาวชุมชนเห็นความสำคัญของไอโอดีนอีกด้วยล่ะค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เราก็กินอยู่ปกตินะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เราก็คือว่าแต่ก่อนเราก็กินเกลือธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้เรากินเกลือที่มีสารไอโอดีนนะครับก็เลยชุมชนก่อนที่จะได้มาก็ ทางผมก็ได้มาจาก หัวหน้าสาธารณสุขของอำเภอนะครับของหน่วยงานราชการมาส่งเสริมนะครับ เกลือไอโอดีนนี่ครับมันมีถ้าเราขาด พวกเกลือไอโอดีนเราจะเป็นโรคที่สำหรับผู้ใหญ่นะครับมันจะเป็นการเหนื่อยชา สมองเหนื่อยชาและมีการ ผิวหนังแห้งนะครับแล้วก็ทนความหนาวเย็นไม่ค่อยได้สำหรับเด็กถ้า มันจะเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าขาดสารไอโอดีนนะครับเรียนหนังสือเก่งความรู้ก็ไม่ทันเขานะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่ดีที่ควรเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ถ้าทุกบ้านทุกครัวเรือนมีความรู้แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างไอโอดีนให้กับร่างกายแบบนี้แล้วก็ เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ตัวเลข IQ ของเด็กไทยที่ดูน่าเป็นห่วง ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนล่ะค่ะ